จุดยืนที่เข้มแข็งและแข็งแกร่งในชีวิตของคุณนะคะ สิ่งแรกเลยเนี่ยคุณต้องรักตัวเองให้มากนะคะ หากคุณรักตัวเอง คุณจะพัฒนาตัวคุณเอง พัฒนาทักษะความรู้ความสามารถให้กับชีวิตของคุณให้กับตัวของคุณ สิ่งใดที่คุณยังมีความรู้น้อย สิ่งใดที่คุณยังไม่เข้าใจ คุณควรที่จะเรียนรู้และพัฒนาให้ตัวคุณเองมีความสามารถมีทักษะเพิ่มขึ้นนะคะ อัปเกรดตัวคุณเอง เพื่อทำให้ตัวคุณเองนั้นมีคุณค่าในคุณภาพชีวิตมากขึ้น และสิ่งที่สองนะคะ คุณต้องเลิกฟังในสิ่งที่ลบๆนะคะ ในขณะที่คุณกำลังพัฒนาชีวิตของคุณเนี่ย มันจะมีคำพูดลบๆ หรือว่าสิ่งที่ลบๆเนี่ยเข้ามารบกวนจิตใจของคุณนะ คุณอย่ายอมให้มันผ่านเข้ามานะคะ เพราะฉะนั้นคุณต้องตัดสิ่งที่ลบๆ สิ่งที่รบกวนชีวิตของคุณออกไป เพื่อทำให้คุณนั้นมีจุดยืนในการที่จะพัฒนาความสามารถศักยภาพของคุณ และสิ่งที่สามประเด็นสำคัญเลยนะคะ คุณต้องมองหาโอกาส ยุคนี้นะคะ ใครๆก็สามารถที่จะมองหาโอกาสหรือว่าเจอโอกาสได้ง่าย ๆ ยุคแมวมองมันหมดยุคหมดสมัยแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นคุณต้องผลักดันตัวเองนะคะ คุณสามารถโชว์ความสามารถศักยภาพของคุณนะคะ ผ่านทางออนไลน์นะคะ ให้คนหลาย ๆ คนได้เห็นนะคะ คนทั่วโลกจะได้เห็นความสามารถศักยภาพ คุณเคยเห็นไหมชั่วข้ามคืนเนี่ย คนเนี่ยสามารถที่จะดังได้ ดังเท่ากับรวยนะคะ ถ้าคุณดังเมื่อไหร่นะคะ คุณมีรายได้เข้ามาเมื่อนั้นนะคะ และข้อสุดท้ายข้อสี่สำคัญที่สุดเมื่อคุณมองหาโอกาสคุณเจอโอกาสแล้ว คุณอย่าปล่อยโอกาสนั้นให้พลาดไป คุณรีบทำนะคะ รีบลงมือทำ ทำให้เป้าหมายและสิ่งที่คุณโฟกัสอยู่นั้นสำเร็จนะคะ ลงมือทำด้วยความมั่นใจในคุณภาพชีวิตของคุณ ในทักษะความรู้ความสามารถที่คุณมีนะคะ กัดไม่ปล่อยนะ ครูเอร่าเป็นกำลังใจให้